บริษัท บี ดี ไอ อัลลอย เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ที่ครบวงจรมากที่สุด ได้รับความไว้วางใจจากหลายค่ายรถยนต์ให้ผลิตชิ้นส่วนเพื่อป้อนแก่โรงประกอบ บริษัทจึงก้าวเข้าสู่แถวหน้าในการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์
สวัสดีค่ะ บริษัท บี ดี ไอ อัลลอย เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัดนะคะ ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ บริษัทเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนในด้านของยานยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นในรูปของ Die Casting Injection นะคะ เดิมทีเนี่ยเราตั้งอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ แต่ด้วยพื้นที่ค่อนข้างจำกัดทางผู้บริหารของบริษัทเองก็เลยย้ายการผลิตนะคะ มาที่จังหวัดฉะเชิงเทราบนพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ค่ะ
เพื่อรองรับการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ บริษัท บี ดี ไอ อัลลอย เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด ตรวจพบสินค้าคงคลังสูง ระบบ อี อาร์ พี กับการทำงานไม่สอดคล้องกัน กลายเป็นอุปสรรคในการเดินหน้าธุรกิจ แต่บริษัทไม่รอช้าเข้าปรึกษากับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ เก้า หรือ DIPROM Center ไนน์ เพื่อหาทางออก
ปัญหาของในรายการผลิตของเรานะคะ ก็อย่างที่เรียนค่ะ บริษัทเราเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วน ขึ้นรูปด้วยอลูมิเนียมนะคะ โดยใช้ระบบ อี อาร์ พี แต่ก็ยังพบว่ามีสินค้าคงคลังเนี่ยปริมาณที่สูงนะคะ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ในเรื่องของกระบวนการผลิตเราเองเนี่ยส่งผลให้ในเรื่องของระบบการขายและก็คลังสินค้าเนี่ยไม่สอดคล้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ในเรื่องของการตรวจสอบและพบว่าคลังสินค้าเราเนี่ยมีปริมาณที่สูงเกินความจำเป็นนะคะ หลังจากที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ เก้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือ DIPROM Center ไนน์ นะคะ เข้ามาให้ความร่วมมือแล้วก็ส่งเสริมในการแก้ไขปัญหา โดยพบว่าแนวทางในการแก้ไขและการปรับปรุงของบริษัทเราเองนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการปฏิบัติ โดยจัดรายการหมวดสินค้านะคะ สำเร็จรูปเนี่ยและวัตถุดิบเนี่ยให้มีความสอดคล้องกัน แล้วก็สำรวจพื้นที่ในการจัดเก็บให้มีความเหมาะสมกับในเรื่องของกระบวนการผลิตที่ผลิตออกมา โดยสำรวจจากปริมาณพื้นที่ที่บริษัทเองจะต้องจัดวางในเรื่องของตัว part ดังกล่าวค่ะ ให้มีความเหมาะสมแล้วก็เพียงพอ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เมื่อเราดำเนินการในเรื่องของการลด stock safety แล้วเนี่ย ทำให้เกิดการ balance ในเรื่องของเอ่อการปรับปรุงระหว่างวางแผน แล้วก็การพยากรณ์การขายค่ะ แล้วก็ลดในเรื่องของตัวปริมาณคลังสินค้าได้ตามวัตถุประสงค์อะค่ะโดยที่จะทำให้ในเรื่องของเป้าหมายที่เราวางแผนไว้เพื่อจะลดในเรื่องของตัวต้นทุนในการที่จะเก็บในเรื่องของพื้นที่คลังสินค้านะคะ ลดลงตามเป้าหมายได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามวัตถุประสงค์ค่ะ
เมื่อค้นพบทางออก บริษัทก็เดินหน้าผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ที่ได้มาตรฐาน ส่งมอบงานตรงเวลา โดยมีบุคลากรและเทคโนโลยีที่ทำงานไปควบคู่กัน ส่งผลให้บริษัทผลิตอะไหล่ได้ตามแบบ หมดปัญหาสินค้าคงคลังสูง และปัญหาการทำงานล่วงเวลาก็ถูกแก้ไข เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตที่ก้าวกระโดด บริษัท บี ดี ไอ อัลลอย เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด แก้ปัญหาอย่างตรงจุด โดยมีที่ปรึกษาจาก DIPROM Center ไนน์ เดินเคียงข้างธุรกิจ เพิ่มผลผลิตและประสิทธิภาพในการทำงาน จนสามารถประหยัดเงินลงทุนไปได้มากกว่า สี่สิบสาม ล้านบาท สร้างความคุ้มค่าทางธุรกิจ
ก็หลังจากที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ เก้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะหรือ DIPROM Center ไนน์ ค่ะ เข้ามานะคะก็ทำให้ในเรื่องของการลดครองการถือสินค้าคงคลัง โดยใช้ระบบ อี อาร์ พี นะคะก่อนนะคะเราจะมีมูลค่าที่สูงและก็เกินความจำเป็น แต่หลังจากที่เราทำมาแล้วนะคะทำให้ในเรื่องของการถือครองสินค้าในระบบ อี อาร์ พี ลดลงค่ะทำให้มีในเรื่องของการพัฒนานะคะคิดเป็นที่ร้อยละสิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะผลลัพธ์ที่ทางบริษัทเองได้รับเนี่ยต้องยอมรับค่ะว่าเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะคะเพราะว่าเรามีการค้นหาในเรื่องของปัญหาแล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายและก็ความคาดหวังก็เชิญชวนผู้ประกอบการในประเทศไทยค่ะเข้ามาร่วมโครงการร่วมกับศูนย์ให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าผลลัพธ์ที่เกิดเนี่ยค่ะมันเกินความคาดหวังแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายที่ทางบริษัทได้รับจริงๆ
นับได้ว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้น DIPROM Center ไนน์ มีส่วนสำคัญที่ทำให้ภาคธุรกิจ เพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการโลจิสติกส์ และโซ่อุปทานภาคอุตสาหกรรม ก้าวสู่การเป็นผู้นำในวงการธุรกิจ ทั้งในและต่างประเทศได้อย่างยั่งยืน